ที่เราฝึกกันที่ผ่านมาเนี่ยเรากลัวเจ็บ ใช่ไหม เรากลัวเจ็บในเมื่อเรากลัวเจ็บเราก็เลยทำไม่เต็มที่ อ่าวันนี้ก็จะฝึกกึ่งกึ่ง กึ่งจริงกึ่งไม่จริงผมเอาเสื้อไอ้ อ่าอะไรนะเสื้อที่กันล้มได้ใส่อยู่ข้างใน แต่ว่าหมวกพยายาม ล้มเนี่ยเป็นห่วงคนล้ม คือเวลาเราไประงับเหตุเนี่ย เราไม่ได้กลัวเลย ตอนนั้นคือเอาจริง ถ้าไประงับเหตุคือเดี๋ยวนี้ผมอยากให้ อ่าพวกเราเนี่ยเป็นชุดทีมของของตำบล ผมคุยกับนายกมาเมื่อกี้เนี่ย ทีมตำบล ทีมตำบลนี้เดี๋ยวนี้เขาเวรกี่คน ในละวันสอง นั่นแหละผมผมคุยกับนายกแล้วบอกจะ เดี๋ยวรอนายกแป๊บหนึ่งรอนายก งัดกับเพื่อนก็ไม่ได้บังคับเราเป็นโลแต่ว่าเราก็
ตอนนี้ยกเขาก็เดินทางมาถึงแล้วครับ
ละสี่คน คือเป็นทีม ทีมตัวนี้เนี่ยเพราะว่าโนนศิลาเนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ไกล บางทีตำรวจเนี่ยลำบากนะครับบางทีระงับเหตุอยู่ที่ อ่าลำชีสมมติน้ำยังไม่ท่วมเนี่ยระงับเหตุที่ลำชีโทรมาแล้วโนนศิลาเอาแล้วโดยเฉพาะบ้านดอนม่วงเนี่ย เยอะมาก เออ แล้วที่นี่ในเมื่อตำรวจมาไม่ทันมันก็เกิดปัญหาคือพวกเราต้องเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนแล้วตำรวจเขาจะตามมาหรือตำรวจอาจจะมาสนับสนุนแค่ หนึ่งคนสองคนอย่างนี้เพราะว่าทางโน้นก็เอากันอยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น มันก็ถึงอย่างพวกเราเนี่ยเป็นเป็นทีมหลัก ของตำบลเพราะว่าท่านนายกก็เป็นตำรวจเก่า ท่านก็พูดง่ายคือท่านรู้จักว่าตำรวจเป็นยังไงในการทำงาน ว่าแต่ละวันไปไหนบ้างบางทีผมก็ได้รับ อ่าอะไรนะพี่ที่เราไปประชุมประจำเดือนนะบางทีเขาก็พูดว่าตำรวจมาช้า ผมก็เลยบอกมันมาช้าทำไมถึงมาช้าที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยบางทีหนุ่นที่โนนศิลาบางทีก็อยู่ลำชีบางทีก็อยู่โคกสะอาดบางทีก็อยู่เหล่ากลาง ทางเพราะว่าชุด นะครับได้เลยเอ่อ เอ่อสำหรับเรื่องเรื่องไม้เรื่องอะไรเรื่องไม้งามอะไรเนี่ย ก็ เห็นของไหนจีนไหมเห็นของจีนบ้าง กันก็เห็นบ้าง ติดเบิ้งไม่ไล่วะ จีนมันมันเรียนแบบเราเลยเขาเรียนแบบเราแต่เขาดีกว่าเราเลย เขาทำไงเลยเขาเขาขาเนี่ยเขากอขาปั๊บ มันติดตอนนี้ล็อกปั๊บเลยบอกเลย เออของเขาเขาพัฒนาของเขาที่จริงเขาออกกับเราเลย อย่างรัดตัวกันรัดตัวปั๊บอยู่ไปปั๊บมันกอปั๊บ ล็อกเลยเออของเขาเขาเทคโนโลยี
แบบแบบโตล็อกหมาจน
เออแล้วปั๊บเขาถึงล็อก
ขอ
แต่ที่จริงเขาเอากับเราเลยเอากับเราเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรของเราอยู่นี้ก็ดี มันจะถอดได้ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะฝึกพรุ่งนี้ เจอกันที่นี่ เที่ยง
เครื่องไปฝึก การ
เที่ยงนี่เลยผมจะภาวนาแต่เมื่อนั้นไปเมื่อนั้นผมยังภาวนาอยู่แล้วกันเนาะผมภาวนาคือว่าถือนะ อ่าเมื่อไปเมื่อนั้นผมอยาก
ฝึกไปแล้วมันจะได้เป็น
โซ่ผลงานหัวหน้า
บักโซ่ โอ้ยภาษาคนแสดงคนแสดงกับเฮามีตั้งสี่คนสู้บ่ได้ก็ฮู้ไปตัวแม่นบ่ล่ะ คนแสดงเฮาตั้งสี่คนเราก็อุปกรณ์มันมีครบตำแหมนั่นแหละผมภาวนาให้มันถูกแต่ว่าคันถูกได้มันดีผมเฮาจะได้เก่ง กันอ่ะท่านน่ะเชิญคุณอธิ
ผู้ฝึก ทุกท่านนะครับ ก็เป็นโอกาสดีของ ชุดชลบชุดปภของนนทศิลาเลย ที่จะได้รับการฝึก ยุทธวิธีป้องกันตัวหรือ ยุทธวิธีที่ช่วยเหลือ ชาวบ้าน ป้องกันคนบ้าคลั่ง ที่กระทำต่อชาวบ้าน เราต้องเข้าไปถึงที่เกิดเหตุ ก่อนหรือพร้อมกับ ชุดตำรวจหรือ
ของจริงนะครับพี่น้อง
อาจจะเป็นผู้ช่วยเราอยู่ในฐานะผู้ช่วยเจ้า
จริงนะครับ
มีตาตำรวจด้วยทางตำรวจ
พนักงานนั่นแหละ ก็ต้องให้เข้มแข็งนะ
จริงครับฟังจริงครับ
ถ้าไม่เข้มแข็งเนี่ย ไปก่อนตำรวจนั่นเนี่ย เออต้องไปช่วยช่วยจริงๆช่วยเหลือตำรวจจริงๆครับ อ่า พวกเสื้อผ้า หมวกอะไรอะไรเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปจะให้เป็น อ่าชุด อะไรนะโมเดลอ่ะอ่า
เป็น
โนนศิลาต้องเป็นโมเดล
นักกีฬาโมเดล เวลาเดิน
ไม้งามต้องมีชุดต้องมี
วันนี้จะฝึก
อ่า
วันนี้จะฝึกถึงท่าเดินด้วยนะ
เอาเลย
ท่าเดินด้วย
ต้อง อะไรล่ะ
เดินต้องสง่า
อย่าง ยืนอย่างเดินอย่างการ ที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ต้องเข้มแข็งนะ ถ้างอกแงกงอกแงกเลยไอ้คนร้ายมันไม่กลัวนะ ก็ต้องเข้มแข็งเออแล้วเพราะฉะนั้นก็ดีแล้วเป็นโอกาสดีที่เราจะได้รับการ ฝึกอบรมตามยุทธวิธีที่ถูกต้องแล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดผลดีกับ องค์กรของเรากับอบตของเราครับก็ สำหรับนายกก็คงจะมีข้อนี้นะครับก็ขอ นำเรียนให้ท่าน ได้นำ ทาง น้องชุดปปของอบตได้รับการ ครับครับ